มาที่แรกยี่เบื้องคว้ามือเนาะท่านจะได้เห็นห้องรับแขกตู้ว่าเป็นบอลตอนรับเนาะทั้งเป็นห้องอาหารวางก็คือเดิกเยยมกาแฟย่ำเสาก็เสิเร์ฟให้เราเนาะเาดินนำหมกข้าวดูที่บ่อนี้ได้เนาะนั่งเย็้อากาศเย็นอยู่ธท่งนี้ไปเนาะบาเบื้องท่องนี้มึงชั้นที่สองที่เป็นห้องอาหารสำหรับทั้งท่านลูกค้าชิมมะพร้าว สระทางหน้าแหมเนาะเพื่อให้เจ้านั่งเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติยาาบกา าพี่น้องขึ้นไปเบิ้งข้องเบิ้งห้องผักค้องแม่ค้องอินแล้วแชลโอ้ยวิวไรเด้อพี่น้องเด้วอวิวงามไรอันนี้จะมาสันเทิงได้เนี่ยสภาพางามไรเนาะ ช่วยอยู่บางเถิงนี่เท่าดังเวลาเท่าเดียวลงมาแต่าบางเทิงกส็สะเห็นเป็นสาร์ลอยหนังอยู่บางดุมได้นะแล้วก็แม่นำคลองติดกับแม่นำคลองบางทรายเมื่อนี้ก็เป็นาอาหารขององแหมเนาะ อ,าาอยากข้อสันส้นนพี่น้องนะท,ที่มาเที่ยวทั้งดอนโคง้งหรือทั้งมะโคง้งนะก็อยากให้อีพี่น้องทุกคนได้ไมาลองสัมผัสกับบรรยากาศที่เงียบสงบอากาสะอาดปลอดภัยสดใสเนะ่อยกับปงแฮมแม่ของอินได้พี่น้องเด้อ พี่น,อน้องเมื่อบังห้องพักอยู่ซันที่สองห้องชุดสองว่าอยู่ไก่ก,กันกับทางขึ้นมาเลยเนาะตอนนี้เนาะจะได้เห็นบรยาากกนนบรยากาศยามเสาลูกก็มากันเราเห็นบรรยากาศยามเสาร์ด้วยเห็นน้ำของเห็นซาด้วยน้ำเอาเขาว่าบังห้องกันบันที้พี่น้องอห้องบีสองเบืเ้องพื้นนี่จะเป็นพรมปูพื้พนโดยพรมแต่ห้องนอนสะอาดสวยงามเนาะจัดแจงเป็นระบบระเบียบดีสวยงาม ในห้องนอนมันจะมีให้เป็นตู้ใส่เครื่องใส่เสื้อผ้าเนาะนอนากันน้นยังมีตู้เย็นตู้เย็นไว้ให้น,อ,นองพอได้สวมใส่กันใส่รือว่าจะเป็นเครื่องดร่มหรือว่าอาหารสบายดีคาร์นาหมดไฟได้อัดนำก่อนออกจากห้อง ขอบใจนีครัดีไลยผูพ้พื้นไปพ่อมสุขของพี่น้องเลยจะ,ะาประสาทลุลาะายเนาะพี่น้องลงไปทางสันดุมเนาะเพื่อไปเปบิ่งบรรยากาศทางสันดุมเติม ท่าข้างนอนก,กระดิ่งบรรยากาศที่สวยงามเนาะส่วนรังเบื้องไตหั่นก็ะเมนผาเป็นตึกของผักของแฮมของอินคือกันพี่นอ้องบรรยากาศทั้งพี่ๆและน้องที่มาเที่ยวทั้งมาโค้งทั้งเบินโค้งและพี่น้อก,กระไรพี่น้องและมาผักเส้าของแฮมสาบสวยงามปลอดภัยสวยงามแม่ของอินพิเศษสุดสำหรับราคาห้องพัก เดิมต้นที่หนึ่งแซนกีบด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาที่เถิดสูตสำหรับการท่องเที่ยวออที่ดอนคงคือที่มหาและที่สีพันดอนสันดุมด้วยพี่น้องเด้อเป็นบอลผักเป็นห้องผักเส้นเดียวกันทั้งดุมนี่ก็ได้<ม>ต,ดไดติดกับสารน้อยหนำได้แี่ไม่ต้องติดกับสาร,น,าสาร,ร,สารน้อยหนำติดกับห้อาหารสันดุมผู้ใดบ่สะดวกอยเป็นสันเทิงเกินเงนคักก็ที่สันดุมได้ ่าลาพี่น้องไปลอยน้ำก่อนนะ